นาตุกายโยสุลตยโยอาปริโยปโนตาปะติเรเสมิ
ปฏิสีอาวุโส
อามาพันเตตัสสามิ
ปฏิอาวุโสสุวเยสี
สาธุตุพันเตสังวริสามิสาธุตุพันเตสังวริสามิสาธุตุพันเตสังวริสามิ
เจริญพรท่านผู้ชมครับ
อาทังพันเตสัมมหุลานาวัตุกายโยปจิตติยโยอาปริโยปโนตาปะติเดเสมิ
เช้าวันนี้วันที่สี่ตุลา หลวงพ่อวิชัยท่าน
ปฏิสีอาวุโส
ตั้งใจจะบวชใหม่ในพระพุทธศาสน
อามาพันเตตัสสามิ
ปฏิอาวุโสสุวเยสี
า
สาธุตุพันเตสังวริสามิสาธุตุพันเตสังวริสามิสาธุตุพันเตสังวริสามิ อะหังพันเตสัมมหุลานาตุกายโยโลกตายโยอาปริโยปโนตาปะติเดเสมิ
ปฏิสีอาวุโส
อมาพันเตปัสสามิ
ปฏิสีอาวุโสสุวเยสี
สาธุตุพันเตสังวริสามิสาธุตุพันเตสังวริสามิสาธุตุพันเตสังวริสามิ อะ อะอะอย่างกันละ ตัง สัพพังอปราทังขมะตเมพันเต อะอะเตอะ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 อย่างกันสัพพังอปราทังขมะตเมพันเต สาธุ อ๋ออาจารย์รับแทน ตอนนี้ก็เนี่ย
ไหว้พระ
วานะโมวะหรือว่าสิขังไปเลย
แต่น้ำมันก่อน
เรทะ สิกขังปัจจคามิกิหิติมังทาเรทะ สิกขังปัจจคามิกิหิติมังทาเรทะ
แต่ว่า
ให้จงจำข้าพเจ้าไว้ว่า เป็นคฤหัสถ์ ข้าพเจ้าขอลาสิกขา ท่านทั้งหลายจงจำข้าพเจ้าไว้ว่าเป็นคฤหัสถ์ บท
ท่าน
ทั้งหลายจงจำข้าพเจ้าไว้ว่าเป็นคฤหัสถ์ณ
จงจำข้าพเจ้าไว้ว่าจะเป็นขนาดแล้ว
บัดนี
ตั้งแต่วัน้นี้เป็นต้นไป ไปเปลี่ยนชุด
อันนี้ก็สมาหันศีลบ่ศีลแปดเนาะ
บ่เอาเอาอันนี้มาก่อน
โอ้เอาเอา
ครั้งแรกเดี๋ยวนี้
อ่าอ่าเดี๋ยว
ไว้ไปเปลี่ยน
ไปนุ่งเครื่อง
วันนี้วันที่สี่ ตุลาหรือสี่กรกฎาคม ซึ่งเป็นวันชาติของสหรัฐอเมริกา หลวงตาวิชัยท่านก็ได้ กล่าวลาสิกขา เพื่อที่จะ อุปสมบทใหม่ ที่นี่ วัดภูริทัตตวนารามเมืองออนทาริโอแคลิฟอร์เนียครับท่านผู้ชม
ต้อง
ว่าหนังสืออยู่
ซึ่งวันนี้ หลวงตาวิชัยสิริขันธ์ท่านก็ได้ ขออนุญาตสึก ลาสิกขาเพศ
ลง ที่ เอาม้วนเลยเอา
เพื่อที่จะ บรรพชาใหม่หรือบวชใหม่ ในบวรพระพุทธศาสนา โดยมี พระเดชพระคุณหลวงพ่อวิทูลธรรมนิเทศเป็นอุปัชฌาย์ในวันพรุ่งนี้ท่านผู้ชม ตอนนี้กำลัง สึกเป็นนาค
โอ้ยสุด
นาคสุกละหก
เป็นนาคนาคอายุมากนาคผู้อาวุโส ตอนนี้
อยู่บ้านเฮาซะ
สึกแล้วท่านผู้ชม
ป้าผมอยู่เมืองไทย อยู่บ้านเฮานะมาขอกลางวัน มันอยากไปถึงอ่าไปเลยบอกว่า
ขาว
ฮะ
ขาวนี่นะ
มีสมบัติมีประกอบปะ มีประกอบ
ปรากฏมีบ่
ยัง เอามาขาวเนี่ยละมัด
อืม
เพราะฉะนั้นเนาะ
มันมีเข็มกัดเนาะ
นาคอาวุโสนาคเฒ่าๆเลยบาดนี้ วันนี้ก็ พระพี่เลี้ยงครับท่านพระอาจารย์มหาสุชาติท่านอาจารย์หลวงตาวิชัยทำไมต้องสึกครับ
ครับอันเหตุผลที่ หลวงตาวิชัยที่ท่านได้ลาสิกขาวันนี้ลาสิกขาวันที่ วันที่อะไรวันนี้
วันที่สี่ตุลา
วันพรุ่งนี้วันที่โอ้วันนี้วันที่สี่เนาะสี่ตุลากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าตอนเช้าเวลา
กรกฎาคม
แปดโมงกว่าๆเหตุผลที่ท่านต้องลาสิกขาแล้วก็บวชใหม่ ก็คือ <coughs> ท่าน บวชแล้วไม่เจอหลักฐานใบสุทธิหายหาหลักฐานไม่เจอ แล้วทางหลวงพ่อหรือทางคณะสงฆ์ก็ <coughs> อยากให้มีหลักฐานเพื่อที่จะ เอ่อ มี <coughs> ประวัติไว้ช่วงเข้าพรรษาของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะต้องตรวจประวัติว่าแต่ละ วัดเนี่ยที่อยู่ในคณะที่อยู่ในวัดที่สังกัดที่อเมริกานี่แต่ละวัดมีพระกี่รูปกี่รูป จึงอยากจะให้ท่านมีหลักฐานเป็นใบสุทธิก็เลยต้องลาสิกขาแล้วก็บวชใหม่ ก็ลาสิกขาวันที่สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วก็จะไปบวชวัน อังคารที่ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลาบ่ายโมง ครับ
ที่วัดภูริทัตตวนาราม
ครับที่วัดภูริทัตตวนาราม
โดยมี
โดยมีท่านพระครูวิทูลธรรมนิเทศเจ้าอาวาสวัดภูริทัตเป็นพระอุปัชฌาย์ ครับ แล้วก็สังกัดที่วัดภูริทัตตวนาราม เมืองออนทาริโอแคลิฟอร์เนีย
ท่านผู้ชมนี่คือเหตุผลที่ทำไมหลวงตาวิชัยสิริขันธ์จึงต้อง ลาสิกขานะครับเพื่อให้ถูกต้องตามพระธรรมวินัยและก็หลักฐานการอยู่ในสหรัฐอเมริกานะครับ
เรากราบลงสามครั้งครับ
โมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อ่าถือนี่นะ
หังหันเต
ติ อัต
ติสรเนนะสห นิยาจามิ
จามิ ทุติยัมปิ
ดุติยัมปิอหังหันเต นิยาจามิตติยัมปิอหังหันเต
ติ
ติสรเนนะสห
อัฏฐะ
อัฏฐศีลานิยาจา มิ
แต่ คืนหนึ่งก่อนมื้ออื่นจัง อันนั้น มีพิธีหลาย ได้ยินตัวนะได้ยินชัดเจนเลยเนาะ ได้ยินชัดเจนอยู่แม่นบ่
ฮะ
ได้ยินชัดเจนอยู่แม่นบ่โอเค
อ่าอะไร
อ่ารับศีลแปดเด้อ
ท่านบอกให้
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
ยามิ
ดุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ดุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ดุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ดุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ดุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนานิทิตัง
อามะพันเต
ปานาติปาตา จริยาเวรมณ
อีบรหมจริยาเวรมณี
มุสาวาทาเวรมณี
มุสาวาทาเวรมณี
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณี
สุราเมรยมัจจปมาณฑานาเวรมณี
วิการโภชนาเววิเลปนะธารณมันดนะวิภูสนทานา เวรมณี
นัจจกีตาวาดิตาวิโสกดัสนามาลากันทวิเลปนะธารณมันดนะวิภูสนทานาเวรมณี
ชาตโรปรชาตปฏิกะนาเวรมณี
อุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณ
อุจจาวิชาตะ
ี ฮะ
อุจจาวิชาตะ
ฮะ
อัฏฐสิกขาปดานิสมาธิยามิ
อิมานิอัฏฐสิกขาปดานิสมาธิยามิอิมานิอัฏฐสิกขาปดานิสมาธิยามิอิมานิอัฏฐสิกขาปดานิสมาธิยา มิ
เป็นอันว่าเสร็จพิธี ลาสิกขาแล้วก็รับศีลแปดเพื่อที่จะอุปสมบท
จบแล้วเนาะ
วันนี้หลวงตาวิชัยก็ได้ทำพิธี
ไอ้ไส้ยังอีกมันมันแล้วมัน
ลาสิกขาและรับศีลแปดเป็นนาคเพื่อที่จะเข้าอุปสมบทในวันพรุ่งนี้
ไม่
ขอเจริญพร
ต้องท่าน พ่อพาไปหมดมัน